ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มีโอกาสดีเนาะครับที่สิได้มาพาพี่น้องเนาะครับมาเบิ่งเชื้อเห็ดแบบสำเร็จของบ้านสวนออนซ่อนนะครับที่เฮามาเบิ่งหลายๆเทื่อนี่เห็ดเพิ่นออกหลายๆนะครับเป็นพื้นที่ที่เพาะปลูกแล้วสำหรับเห็ดระโงกถือว่าเพิ่นประสบผลสำเร็จอีกเจ้าหนึ่งที่มาแห้งเลยนะครับพี่น้องครับมื้อนี้เพิ่นอ่าสิให้สูตรเชื้อเห็ดนะครับเป็นวิทยาทานกับพี่กับน้องนะครับกับบ่าวชีก็ขอบคุณหลายๆก่อนอื่นก็มาพ้อกับเจ้าของสวนเพิ่นซะก่อนเนาะครับ สวัสดีครับอ้ายครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับเอกชัยการุณกรครับบ้านสวนออนซอนชาแนลนะครับบ้านหัวนาคำตำบลนาบอนอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับผม ครับ ครับผม วันนี้พี่เอกจะมาสอนทำเชื้อเห็ด
เชื้อเห็ดนะครับ
รูปแบบฉบับของบ้านสวนออนซอนกาฬสินธุ์
ใช่ครับ ในสูตรของเราเลยนะครับผม้
โอ ครับ
ก็มาดูกันนะครับว่าจะมีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ
ครับพี่ครับ
ครับผมอันดับแรกนี้ครับเชื้อเห็ดเพิ่งเก็บมาเมื่อกี้เลยนะครับ
ครับ
ตัวนี้จำนวนแปดขีดนะครับตัวนี้แปดขีดเพราะว่าตัวนี้เป็นสูตรกะเอานะครับเพราะว่าจริงๆเราส่วนผสมเราต้องเคยหมักแต่ถังใหญ่ครับพูดง่ายๆนะฮะนี่ฮะ
อ๋อ
นี่ครับนี่ดอกเห็ดนะครับใหญ่ๆสวยๆกันเลยนะครับแบบนี้แบบนี้ครับสวยๆอย่างนี้สวยมากครับอย่างนี้ทำสปอร์สวยครับเหมาะนะครับนี่สวยมากครับผม
ครับโอ้งามมากเลยครับพี่ต้องต้องประมาณไหนครับพี่เอก เห็ด เหมาะ เอาเฉพาะดอกหรือเอาหมดครับพี่เอก
อ่าจริงๆเฉพาะดอกก็ได้หรือหมดก็ได้เพราะว่าในนี้นะครับมีสปอร์นะครับ
ครับ
แต่ตัวพวกนี้มันจะมีเส้นใย
โอ
ของเห็ดนะครับซึ่งมันเป็นมันเป็นคือจะเอาแต่สปอร์มันก็ไม่ได้ครับเราต้องมีเส้นใยให้เขาพักอาศัยอยู่ด้วยนะครับผม้
้ โอ คือเส้นใยนี่พี่เอาไว้ให้เขาพักอาศัย
ใช่ใช่ครับมันจะประกอบกัน้ไปนะครับเพราะถ้าสมบูรณ์มันต้องมีทั้งเส้นใยนะครับแล้วก็มีสปอร์ของเห็ดนะครับ
โอ โอ้ได้ความรู้ไปอีก
ใช่วิธีการทำของเรานะครับเราจะไม่ใช้เครื่องปั่นใดๆทั้งสิ้นนะครับเราจะใช้วิธีการขยำนะครับต่อมาตัวนี้สิ่งที่เราใช้นะครับเราจะใช้เป็นลำอ่อนครับผม
ครับ อะไรครับพี่ ลำอ่อน
ในลำอ่อนนี่จะมีแร่ธาตุนะครับแล้วก็วิตามินเยอะมากนะครับนี่ครับนี่ครับจะเป็นลำอ่อนนะครับ
พิเศษ อืม โอ้ลำละเอียดเลยนะพี่นะ
ใช่แล้วก็จะมีเศษเม็ดปลายข้าวให้เราด้วยนะครับ
โอ้
เม็ดปลายข้าวก็จะเป็นแหล่งของโปรตีนด้วย
ครับ ทำไมถึงถึงเลือกใช้ลำอ่อนครับพี่
อ่าลำอ่อนเขาจะมีคุณค่าทางโภชนาเยอะนะครับอย่างเช่นพวกวิตามินอย่างเงี้ยครับมันจะมีเยอะนะครับมันจะช่วยให้เห็ดนะครับสปอร์เห็ดเกิดได้ดีนะครับแล้วก็แข็งแรง
โอ้โห อืม โอ้โห ครับผม
นะครับผมตัวนี้จำนวนครึ่งกิโลนะครับแต่เห็ดอย่างนี้เราเราเราใส่แค่ประมาณครึ่งหนึ่งสามประมาณสามขีดสองขีดครึ่งก็ได้นะครับ
ครึ่งกิโล สองขีดครึ่งถึงสามขีดนะครับพี่เอกครับ
ใช่ใช่อันนี้ใช่ครับผมแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งเนาะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราชั่งแล้วนะครับ
อ๋อ อ๋อเราชั่งแล้วเราแบ่งใส่ครึ่งเดียวพอสองถึงสามขีด
ประมาณนี้นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับสอง
น้ำอ่าตัวนี้เราจะเลือกเป็นน้ำตาลทรายนะครับเป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับเราจะไม่ใช้น้ำตาลทรายขาวเพราะว่าตัวนี้มันยังไม่ถูกขัดนะครับความหวานของเขาจะเป็น
ครับ ครับ อ๋อ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ครับ
ถ้าเราใช้กากน้ำตาลนะครับกากน้ำตาลจะมีความหวานอยู่ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์
เยอะไหมพี่เอกสามสิบสามเปอร์เซ็นต์
นะครับ ก็เยอะไหมเยอะครับแต่ว่าเราใช้น้ำตาลมันจะประหยัดกว่า
น้ำตาลหวานกว่าเหรอครับพี่
หวานกว่าครับเพราะความหวานเขาร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
นะครับก็คือตัวนี้ถ้าเกิดเราหมักปริมาณเยอะนะครับ
อ๋อ ตัวนี้คืออะไรครับพี่
กากน้ำตาลครับแต่ว่าผมละลายน้ำแล้วเพื่อให้มันสะดวกแล้วก็ง่ายนะครับ
ครับ อ๋อ
ตัวนี้ อ่าความหวานมันจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับพี่เอก
ตัวนี้เราใช้สามลิตรตัวตัวนี้เท่ากับตัวนี้ลิตรเดียว อันนี้ก็ออกไหมครับอันนี้สาม
อืมก็ประหยัด
อ่าอันนี้สามลิตรหรือสามกิโลเท่ากับนี้กิโลเดียว
ครับ
ครับ ตัวนี้ชั่งแล้วนะครับสองขีดครึ่ง
ตัวนี้ใส่สองขีดครึ่ง
ใช่ครับ อันนี้เราใส่หมดเลยครับ
สองขีดครึ่งใส่หมดเลย
ใช่ตัวนี้มันจะเป็นอาหารนะครับ เป็นอาหารของของเชื้อเห็ดนะครับ แล้วก็โรยไปเลยครับผม
ถ้าไม่ใส่ได้ไหมพี่น้ำตาล
เปลี่ยนเป็นกากน้ำตาลก็ได้นะครับแต่ว่ากากน้ำตาลปุ๊บสีของน้ำเชื้อของเรา
อ๋อ
มันจะเป็นสีกากน้ำตาล มันจะไม่สวย มันจะไม่ได้สีธรรมชาติของเห็ด
อ๋อครับ
อ่า จะเป็นอย่างนั้นเองนะครับ นะครับ ทีนี้
จะออกจะมีแต่กลิ่นกากน้ำตาล
ใช่ครับ มันจะไม่ได้สัมผัสกลิ่นเชื้อของของเห็ดนะครับ
โอ้ครับ
ทีนี้เราก็ทำการขยำเลยครับตอนนี้เราก็ขยำขยำอ่ายังครับ
ขยำ ตอนนี้ยังไม่ผสมน้ำเนาะพี่เนาะ
เราขยำให้
ครับ
ทำไมถึงเราต้องใช้ลำก่อน เพราะว่าถ้าเกิดเราผสมอ่าเราขยำอย่างเงี้ยมันจะยาก แต่ถ้าเราเอาลำมาช่วยอย่างเงี้ย มันเหมือนกับว่าเป็นทรายไปขัดเนาะ
อ๋อ
มันจะย่อยได้ง่ายกว่านะครับ อันนี้เทคนิคของผมเนี่ยครับ
ครับพี่เอกครับ
เห็นไหมครับว่าแป๊บเดียวเห็นไหม
อืม เข้ากันแล้ว
ใช่ มันจะไวกว่าครับ
อ๋อ
นะครับ สำหรับคนที่ใช้เป็นจาวปลวกสดก็ได้นะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะในจาวปลวกมีจุลินทรีย์เยอะมากสูงสูงมากนะครับเป็น
ครับ อื ม
เกี่ยวกับเห็ดด้วย แล้วก็มีเชื้อไมคอไรซาด้วย แล้วก็จะเป็นสารย่อยอย่างดีนะครับ ให้เชื้อเห็ดเราย่อยได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผม
ครับพี่เอกครับ
นะครับ พอเราทำอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับนี่ครับ เราก็ขยำให้ทั่วนะครับ ให้เข้ากันเลยนะครับ
ครับ อืม
ให้เข้ากันแบบนี้นะครับ ผมผมจะไม่ขยำให้ละเอียดยิบเลยนะครับ
ก็จะให้มีเป็นเป็นกากเป็นอะไรอยู่บ้าง
ใช่แล้วก็อย่างเงี้ยครับ ให้เขามีเส้นใยให้สปอร์เห็ดได้ไปอาศัยนะครับ
ครับพี่เอก
ได้ไปใส่อาศัยอยู่ แล้วก็พึ่งพากันนะครับ
อ๋อ
นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพอเป็นประมาณนี้ได้ที่แล้วนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็เราก็จะใส่เป็นกากน้ำตาลนะครับหรือยังไม่ใส่ก็ได้
ครับ
ถ้าคนแบบว่ายังยังไม่ชินนะครับ
ครับ
ยังไม่ชินให้เราเอาน้ำมาใส่ก่อน หรือของผมผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบมาให้ดูสักครู่หนึ่งนะครับ
ครับ
จะเป็นจุลินทรีย์จาวปลวกแบบน้ำนะครับ
อ๋อ ครับผม
ผมจะใช้หนึ่งกระบวย
หนึ่งกระบวย
นี่ครับ
ขอขอขอไปดูได้ไหมพี่จุลินทรีย์จาวปลวก
ได้ครับได้ครับ ครับ
แบบน้ำเหรอครับพี่เอก
แบบน้ำครับแบบน้ำ
โอ้โหเป็นความรู้ใหม่แล้วทำยังไงแบบน้ำนี่ครับพี่เอกมีมีสูตรการทำจุลินทรีย์
อ่าตัวนี้ก็คือเราต้องไป เอา รังปลวกนะครับ ที่มีเชื้อไมคอไรซาไมคอไรซาเป็นเจ้า
เป็นจาวนั่นเองใช่ไหมพี่
ลักษณะเหมือนมันมันสมองหมู
ครับผม
อ่านะครับ แล้วก็เอาที่มีขาวๆมาแล้วมาผสมกับข้าวนะครับ
ข้าวใช้เยอะไหมครับพี่ข้าว
อ่าสองต่อหนึ่งครับ
สองต่อหนึ่ง
เจ้าปลวกหนึ่งกิโลข้าวสอง
ข้าวสอง
ขยำให้เข้ากัน
ขยำ
พักไว้แล้วปิดฝาไว้แบบนี้
ครับ
นะครับสองถึงสามวัน พอเขามีเชื้อราเดินขึ้นมาเราเติมน้ำให้ท่วม
อ๋อเราค่อยมาเติม
พอเติมน้ำให้ท่วมปุ๊บรอสปอร์เขาเดิน พอสปอร์เขาเดินเสร็จเรียบร้อย
ครับ
เราก็เติมอีกเหมือนเดิมครับ ก็เติมน้ำแล้วก็เติมข้าวหนึ่งกิโลเติมน้ำค่อยๆเติมเรื่อยๆจนกว่าจะเต็มถังนะครับ
นี่ประมาณนี้เลย
ใช่พอเต็มถังปุ๊บเนี่ยเวลาวิธีจะใช้ปุ๊บมันจะมีกลิ่นหอมมากครับ
อืมแล้วน้ำก็ใสเนาะพี่เนาะน้ำ
ผมจะ ใช่ใช่ครับ ตอนนี้ผมจะเอา
เหมือนสาโทเลยนะพี่
ใช่ผมจะเอาผมจะเอาจาวปลวกข้างล่างที่เขาอยู่มาด้วยนะครับผมจะมีการ
อ๋อก็ตัวก็ใช้ใช้วิธีแบบนี้ใช่ไหมตาก
ใช่ใช่ครับ
ตากแล้วก็เท ตากแล้วก็เท
ครับทีเนี้ยมันจะเป็นกลิ่นหอมนะเห็นไหมฮะนี่เราก็ตากอย่างนี้เราใช้หนึ่งกระบวยครับผม
อ๋อ อืมหนึ่งกระบวยเลย
ใช่หนึ่งกระบวยเต็มๆครับเราก็เอามาใส่นะครับที่ การเราที่เราหมักเชื้อเห็ดเลยนะครับตรงนี้ นะครับ
ครับผม
นี่ฮะ
อ๋อมาราดแบบนี้
ใช่ครับมาราดแบบนี้
กระบวยหนึ่งพอดี
กระบวยหนึ่งนะครับทีนี้เราจะจะแบบนี้นะครับแล้วก็เติมน้ำนะครับน้ำสองกระบวยกระบวยแบบนี้นะครับ
ครับ ครับ อ๋อ แล้วก็ใส่น้ำน้ำที่พี่ใช้เป็นน้ำอะไรครับ
สองกระบวย เป็นน้ำฝนครับที่เราลองเก็บไว้จะเน้นเป็นน้ำฝนนะครับเพราะ
บาดาลได้ไหมพี่
ได้ครับได้ทั้งหมดแต่ว่าน้ำฝนมันจะจะช่วยให้เชื้อเห็ด เจริญเติบโตได้เร็ว
แนะนำเป็นน้ำฝนดีกว่าอ๋อโอ้มิน่าละพี่ลองไว้
น้ำฝนดีที่สุดครับ น้ำฝนสองขัน ใช่ครับผมมีการลองใช้ใช้น้ำฝนอย่างเดียวครับเพราะอยู่ที่นี่เรา ไม่ไม่ไม่ใช้น้ำอย่างอื่นนะครับ
อ๋อ นี่นะครับ ก็
อ่าสองสองกระบวยครับสองกระบวย
ก็ลองไว้ใช้ ครับ ใช้คนคนคนที่มีพื้นที่น้อยๆไม่ค่อยมีเห็ดก็ใช้ถังอะไรรองไว้ก็ได้
ครับ ใช่ครับนะครับ
ใช้สองกระบวย
ใช่ครับมันก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับทีนี้เราก็มาดูอีกทีนึงว่าดอกไหนใหญ่เกินไปนะครับดอกไหนใหญ่เกินไป
ครับ อ๋อ ต้องเช็คอีกเหรอครับพี่
ใช่ครับนี่อย่างเงี้ยครับมัน อย่างนี้ก็ได้แล้วนะครับอย่างนี้ใหญ่เกินไปแล้วก็บี้นะครับเพื่อให้เขาย่อยสลายได้ง่ายนะครับหรือขาที่เขาแข็งแต่ว่าอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว
บี อ๋อ ถือว่าโอเคแล้ว
ได้ครับทีนี้มันก็จะเป็นสีแบบนี้เห็นไหมครับสีมันก็ยังไม่ค่อยสวยแต่ว่าเราจะเห็นเป็นสีของน้ำเห็ดเริ่มจะเป็นเหลืองๆขึ้นมาแล้วนะครับหลังจากที่เราขยี้ทีนี้เราก็แต่งสีครับ
ครับ ครับพี่เอก ครับ
วิธีการแต่งสีเราใช้กากน้ำตาลผสมนะครับตัวนี้ผมผสมอยู่ที่กากน้ำตาลประมาณขีดกว่าๆผสมกับน้ำ
ครับ
ผมจะใช้แต่งแค่ให้เราได้สีนะครับ
อ๋อ
นี่ครับ แล้วเราก็คนนะครับ นะครับแล้วก็ดูสี นะครับ แค่นี้เองครับเราใช้แค่แต่งสีครับผม
อืม คือคือไม่ไม่ได้ใช้เป็นอะไรหลักเลย
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าถ้าเป็นกากน้ำตาลเยอะบางทีมันก็สีไม่สวยแล้วเวลาเวลาที่ไปเปิดใช้มันไม่ได้ไม่ไม่ค่อยได้กลิ่นของเห็ด
อ๋อ
เท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ
ครับพี่เอกครับ
นี่อย่างเงี้ยนะครับสังเกตว่าสูตรของเรานะครับเห็ดจะเยอะนะครับน้ำจะน้อยเห็นไหมฮะ
ครับ
นี่ครับ แล้วเราก็ไปเทใส่ถังแบบนี้นะครับภาชนะแบบนี้
ครับผม อ๋อนี่
แล้วก็ปิดเก็บไว้ทีนี้เราใส่น้ำแค่นี้นะครับในสมมุติว่าตัวนี้เป็นปริมาณหนึ่งกิโลนะครับ
ครับผม
เราใส่ปิดฝาไว้ ประมาณสองวันจะมีเชื้อราขึ้น พอเชื้อราขึ้นเสร็จแล้วให้เราคนกระตุ้นก่อน
ครับ
หลังจากนั้นเติมน้ำไปให้ได้ประมาณสิบห้าลิตร นะครับ
อ๋อพี่พี่เอกครับ สงสัยเมื่อกี้ที่ว่าคนกระตุ้นนี่
ครับ
คือคนเอาไม้อะไรคนอย่างนี้ก็ได้
ใช่ใช้ไม้ก็ได้ใช้เป็นท่อ พี วี ซี ใช้อะไรก็ได้ครับหรือเราสะดวกมือก็มือคนก็ได้แต่ว่าถ้ามือก็ต้องล้างมือทุกครั้งนะครับ
ให้สะอาดหน่อยอ๋อ
เพราะว่า เพราะว่าในมือเราเนาะมันมีไม่รู้เรามีสารเคมีอะไรหรือเปล่าให้ล้างให้สะอาดแล้วก็มาทำการคนเสร็จแล้ว
อ๋อครับ
แล้วเวลาคนปุ๊บเราก็ต้องล้างด้วยเพราะสปอร์เขาของเห็ดเนี่ยมันติดอยู่ที่มือเราเยอะแยะเลย
ครับพี่เอก
นะครับเราก็ต้องล้างมือนะครับเสร็จแล้วพอเราเติมน้ำเสร็จเรียบร้อยครับ ประมาณสองวันมันจะขึ้นเป็นเชื้อราให้เราเห็น นะครับ
อ๋อ
แล้วก็คนกระตุ้น
ครับ
ประมาณสิบวันสามารถนำมาใช้ได้เลย
อืมต้องมีระยะเวลาเหมือนกัน
นะครับ
ไม่ใช่ว่าทำเสร็จใช้ได้เลย
ใช่ครับเพราะว่า ถูกครับ เพราะว่าเวลาที่เราใช้กากน้ำตาลกับน้ำตาลเนี่ยมันจะมีก๊าซ
ครับ
มันจะมีก๊าซอยู่ สังเกตว่าถ้าเกิดเราลองผมเคยทดสอบอย่างเงี้ยครับเราเราหมักประมาณ สี่ห้า วันแล้วใส่ขวดปิดฝา
ครับ
พอเรามาใช้ปุ๊บก้นขวดเขาจะเป็นนูนออกมา
ครับ
พอเราเปิดปุ๊บมันจะมีแรงดันนะอันนั้นคือกระบวนการหมักที่ไม่สมบูรณ์เราไปเร่งเขาจนเกินไป
อ๋อ ครับพี่เอกครับ
นะครับ เราก็เลยต้องทำให้เขาขบวนการของแก๊สเนี่ยหมดก่อนถึงทำการบรรจุขวดแล้วก็ส่งให้กับลูกค้านะครับถังที่หมักเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบที่พี่ศักดิ์ศรีเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ
ครับ อ๋อ อ๋ออันนี้เวลาเราให้ลูกค้าเราให้ทั้งถังนี้เลย กรอกทั้งถังหรือว่ามีเทคนิคการกรอกยังไงบ้างครับพี่
ไม่ไม่ไม่ครับเทคนิคการก่อก็คือเราจะเน้นให้ลูกค้าได้สปอร์ทุกขวด
สีขาวนี่
สีขาวนี่คือสปอร์เห็ดทั้งหมดเลยนะครับ
ครับผม
เราจะตักสปอร์เห็ดให้กับลูกค้าทุกขวด จนสปอร์นี่เขาหมด หลังจากนั้นมาเราจะคนนะครับ เอาเส้นใยเอากากเห็ดที่อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็อาหารที่เป็นกากของลำที่ยังมีอาหารอยู่ ตักให้ลูกค้าทุกขวดได้เท่ากันทุกขวดนะครับ
ทุกขวด แล้วถังหนึ่งเนี่ย
ครับ
ต่อครั้งนี่ พี่เอกควรกรอก พี่เอกที่สวนของพี่เอกอะกรอกกรอกกี่ขวด
อ๋อถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ถ้าสปอร์
ถ้าถ้าอย่างเห็นเนี้ย
สปอร์เยอะๆอย่างนี้ครับประมาณ
อ่าครับ
สามสิบถึงสี่สิบ ขวดสบาย อันนี้คือสปอร์เยอะเลยนะครับสปอร์เยอะเลยไม่ได้สปอร์น้อยก็คือปากขึ้นปากขวดทุกขวดเลยนะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นถังใหม่นะครับ ในการยอดจอนเยอะๆ
อ๋อ
แต่ตัวนี้พอเราตักไปแล้วปุ๊บพรุ่งนี้
ทำยังไงครับคราวนี้
สปอร์ก็กลับมาเหมือนเดิม
อ๋อ แล้วค่อยกรอกใหม่อีก
ใช่ครับใช่ครับ จะได้เท่ากันทุกถุงเพราะมันได้เท่ากันทุกขวด
อืม
เพราะว่าเคยมีลูกค้าเคยถามมาว่า
ครับ
แล้วจะมั่นใจได้ยังไงล่ะว่าที่เขาสั่งไปเนี่ย มันได้สปอร์ทุกขวด แล้วมันได้ความเข้มข้นเท่ากันทุกขวด
ครับ
ผมก็เลยเลือกเป็นวิธีอย่างนี้ครับ
ครับพี่
ให้ลูกค้าเห็นชัดเจนเลยว่าได้สปอร์นะ ได้เส้นใยนะ ได้กากเห็ดนะ ได้อาหารไปครบถ้วน
อ๋อ
นะครับผม แล้วถ้าเราตักไปปุ๊บก็จะขึ้นเหมือนที่พี่พี่ศักดิ์ศรีเห็นนะครับเหมือนที่คราวที่แล้วบอกไป
นี่คือ ครับ
เราตักปุ๊บเราลดไปเรื่อยๆ
ครับ
มันก็ขึ้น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 นะครับ
อืม
เชื้อของเรามันไม่ได้ตายนะครับ
ครับผมก็มีเชื้อเรื่อยๆ
เพราะมีการเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม
อ๋อนี่คือลูกค้ามั่นใจได้
ใช่ เพราะตอนนี้ที่ยังไม่ขึ้น เพราะว่าเขาไม่สามารถขึ้นได้แล้ว
ครับผม
เพราะมันเต็มแล้ว เขาก็จะฟูเขาจะเริ่มเป็นฟองอย่างที่พี่เห็นเนี่ย อันนี้คือเขาดันดันกันมาแล้วเป็นฟองแล้ว
อืม
ถ้าเราตักออกปุ๊บเขาก็ขึ้นมาใหม่
ครับผม โอ้โห
อ่า มันเป็นเทคนิคแบบนี้ครับผม
เป็นเทคนิค
ใช่ครับ
นี่ นี่คือบอกหมดเปลือกเลยวันนี้
บอกหมดเลยครับ สิ่งที่ใช้ทั้งหมดคือเราใช้แค่นี้ แต่ที่สำคัญคือจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ ลูกค้าหมักใช้เองได้ ไม่ว่าจะเป็นการผสมเห็ดหรือนำไปฉีดพ่นพืชผักสวนครัว
โห ได้ด้วยเหรอพี่
ก็ได้ใช่ครับได้ครับผม
โอ้ ประโยชน์ที่มีมากมายหลายอย่าง
ใช่ครับ ครอบจักรวาลเลยสำหรับจุลินทรีย์
ครอบจักรวาล <laughs> ครับ
ใช่ครับผม
ก็เป็นสิ่งที่ดี วันนี้ได้มาสวนของพี่เอก แล้วก็ได้รู้เคล็ดลับใน
ครับ ครับ
ปกติไม่ค่อยบอกกันเนาะ
ใช่ปกติไม่ค่อยบอกครับหรือ
ครับ เป็นเป็นความลับของทางการค้า
ใช่ใช่ครับหรือก็บอกไม่หมดแต่นี้เราเราแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องไปนะครับ
ครับ ครับ
ครับผม
ครับ หวังว่าจะได้ประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรที่ทำสวนป่าเนาะพี่เอกเนาะ
ครับ ครับอ๋อผมมีพิเศษอีกนิดนึงนะครับ
ครับ
สำหรับคนที่ที่ชมคลิปของพี่ศักดิ์ศรีในคลิปนี้
ครับ
ครับผม รับชมคลิปนี้ปุ๊บสำหรับคอมเมนต์ สิบห้า ท่านแรก
ครับ
นะครับ แล้วมีการกดแชร์แคปหน้าจอส่งเป็นหลักฐานมาให้ดูนะครับสำหรับ สิบห้า ท่านแรก
ครับ
ผมจะมีการแจกเชื้อเห็ดทัฟเฟิล
ครับ
สีทอง
โอ
ให้
้
ฟรีนะครับ
ครับ
ลูกค้าออกค่าจัดส่งเองครับ ห้าสิบ บาท ผมจะแจกให้ท่านละอ่าหกร้อย มิลลิลิตร
อ๋อ
ฟรีนะครับ เอาไปเพาะพันธุ์ขยายสำหรับเกษตรกรที่ต้องการนะครับเพราะอนาคตมันเป็นราคาแน่นอนครับผม
ครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่มีราคาซื้อขายนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
เราต้องการนำเสนอสิ่งใหม่ๆ แล้วอนาคตมีราคาแน่นอนนะครับ
ครับผม
ใครที่สนใจทักมานะครับ
ทักมาในเพจของพี่ใน Facebook ของพี่เลยนะครับ
ทักมาในในในเพจของผมก็ได้ แต่ว่ากติกาของเราคือคนที่ดูคลิปนี้อยู่
ครับ
ครับ สิบห้า ท่านแรก
ครับ
นะครับ ที่เข้ามากดแสดงความคิดเห็นกดแชร์
ครับผม
นะครับ ได้สิทธิ์เลย สิบห้า ท่านแรก
แคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอที่แชร์ไว้
ส่งหลักฐานมา นะครับ แล้วก็แจ้งที่อยู่เบอร์โทรในการจัดส่งมา
ครับผม
ครับเราจะทำการจัดส่งให้ย้ำนะครับ ฟรี มีแต่ค่าอ่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทเท่านั้นครับผม
ครับผม ครับ ขอบคุณพี่เอกมากๆครับเป็นประโยชน์คลิปหน้าเราเจอกันใหม่ครับพี่เอกครับผม
ครับผม ครับผม ครับ ครับได้ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ